ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อพี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วยแค่เนี้ยก็เก๋และก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
วันหนึ่ง ผมเคยฝันว่าผมอยากจะเป็นนักทำอุปกรณ์ ผมเลยได้คิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำอุปกรณ์มันจะเป็นยังไง
One hour later.
ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้มาเป็นนักทำอุปกรณ์ ผสมมั่วเลยละกัน ชุบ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  เราก็ โอ้เสียงหมาเห่าอ่ะเราก็จะทำอุปกรณ์ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอามากิน เดี๋ยวผมกินให้เพื่อนเองเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่อยากรับชะตากรรมเดี๋ยวผมจัดการให้เพื่อนเอง กินยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้อนักทำอุปกรณ์อุ้ย จรวด อ่ะเราใหม่ นี่แฟรี่นี่ไผ่ผมอันนี้มันใช่ท่อไผ่ปะวะ pool noodle มันคืออะไรอ่ะ pool noodle ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะทำไมมันเขียนว่า noodle อ่ะ แต่ไม่รู้ว่าผมใส่เส้นนี้เยอะๆเลยละกัน นี่ spawn potion เราเป็นนักทำอุปกรณ์นะ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย แขนยาวเหมือนเดิม ผมว่าเพื่อนคงจะสงสัยแหละ เฮ้ยไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเหมือนตัวเราจะแบบกระพริบปะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ว้าวสะบัดสะบัดสะบัด เราทำอุปกรณ์ของจริงอ่ะจริงแท้แน่นอนเอ๊ะขอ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  ขอขอ Use item เออ เดี๋ยวเออ กลายเป็นจรวดโอ้ ทำบาปกูเกิน